กอดเมียโชว์ชาวบ้านไปแล้วหนึ่งแมตช์นะคะ กอดดีๆหน่อยค่ะหวอเมียจะออกแล้วค่ะ Merry Christmas ค่ะทุกคนค่ะ
เช้าวันนี้เรายังอยู่กันที่บ้านแม่สามีนะคะ ก็คือทำนู่นทำนี่กรุบกริบแล้วคือออมต้องเตรียมแพ็คของนะคะ เพื่อที่จะไปอยู่บ้านพ่อสามีแล้วตอนเช้าเขาจะไปส่งเราที่สนามบิน
แต่ก่อนที่จะกลับเนี่ยวันนี้ทั้งวันเราก็จะไปหาน้องสาวสามีก่อนนะคะ อาจจะไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนดูนะคะ เพราะว่าน้องสาวสามีเขากำลังท้องอยู่น้องสาวกับสามีของเขาเนี่ยเขาเป็นทนายความนะคะ
ตัวน้อง
เขาก็จะไม่ชอบเอาตัวเองมาอยู่ในโซเชียลสักเท่าไหร่นะคะ ฉะนั้นเราก็จะเคารพความเป็นส่วนตัวของเขาตรงนี้เข้าใจได้เพราะว่าออมมีพี่สาวที่รักความเป็นส่วนตัวมากนะคะ
คือออมเข้าใจ
คือนางไม่ชอบให้แบบถ่ายลงโซเชียลถ่ายลงถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยถ่ายรูปหรือถ่ายคอนเทนต์อะไรก็ตามออมจะถามครอบครัวก่อนว่าอันนี้ลงได้ไหมถ้าเกิดลงไม่ได้ไม่เป็นไรนะ
ก่อนที่ออมจะ
เธอสามารถบอกฉันได้อะไรอย่างเงี้ยรวมพี่น้องครอบครัวสามีคือน่ารักกันทุกคนนะคะ
แต่โดย
คือเราไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเรารักกันมากๆนะคะ เจอหน้ากันนี่คือกอดกันร้องไห้เลยนะ เพราะว่าแบบคิดถึงกันมากเช้าออมกับสามีก็คือถ่ายลงถ่ายรูปนู่นนี่นั่นโน่นเพื่อที่จะโพสต์ลงนะคะอู้ถ่ายพันกว่ารูปได้ใช้จริงๆประมาณสิบรูปเช้าแม่สามีก็คือตื่นเช้ามากนะคะ
ตอนเช้า ตอนเออ
เก็บจงเก็บจานทำกับข้าวให้ฉันกับสามีกินนะคะ คือแม่สามีเป็นอะไรที่แบบดีมาก ฉันโชคดีมากที่ฉันเจอแม่สามีการได้สามีที่ดีกับได้แม่ผัวที่รักเราเนี่ยมันเหมือนถูกหวยจริงๆนะ
แบบเนี้ย
คือมันทำให้แบบเราไม่มีปัญหาอะไรในการใช้ชีวิตคู่เข้าใจการที่จะใช้ชีวิตคู่ให้ราบรื่นมันก็ขึ้นอยู่กับครอบครัวทั้งสองฝ่ายด้วยนะ
ปะ
เพราะว่ามันไม่ใช่แค่ตัวเรากับสามีไงเขายังมีพ่อมีแม่เราก็มีพ่อมีแม่มีญาติเหมือนกันเข้าใจปะคือมันต้องเข้าใจกันมากๆแล้วฉันมีแม่สามีที่แบบวัยรุ่นมาก
แล้วอะ
คือเข้าใจฉันสองคนสุดๆไปเลยนะคะ มันเป็นอะไรที่แบบเออดีนางเป็นคนที่เข้าข้างฉันตลอดนางบอกว่าถ้าเกิดลูกชายนางทำผิดอะไรนะออมมี่จัดการมันได้เลยแรกๆทางบ้านสามีก็คือช็อกแล้วแหละเพราะว่ารู้จักกันแค่สามเดือนเนาะตอนนี้มันผ่านไปประมาณเกือบเก้าปีแล้วเนาะทุกคนก็คือรักออมมากนะคะภาพนะลูกสะใภ้มั่นๆแบบฉันนะถ้าเกิดได้แม่ผัวเป็นคนไทยขึ้นมาแล้วมึงเอ้ยหยุมหัวกันสุดฤทธิ์สุดเดชแน่โชคชะตามันเหวี่ยงให้ฉันได้มาเจอผัวคนอเมริกันแล้วก็ได้แม่ผัวคนอเมริกันที่แบบเออเอ็นดูดิฉันเออฉันก็เลยโชคดีไปมีก็แอบเอาของขวัญใส่ลงไปในถุงเท้านะคะคือออมสองคนไม่ได้อยากได้อะไรนะคือบอกกับแม่แล้วว่าไม่ต้องซื้ออะไรมาให้ความน่ารักของแกแกไปแอบซื้อมาให้อ๋อไม่รักได้ไง
แล้ว ตอนที่ออมแต่งงานกับสามี แล้วแกนึกสภาพ โชคชะตา แม่สามี แล้วแกดูความ